วันนี้จะมาทำนกกระทาสามรส มาดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกตั้งน้ำมันให้ร้อน จากนั้นเอานกกระทาลงไปทอด เราจะทอดให้กรอบๆเลยนะครับ หลังจากกรอบแล้วตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ ทั้งหมดเราจะทำสองตัวนะครับ ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำมัน ใส่นกกระทาที่ทอดไว้ จากนั้นใส่วัตถุดิบสามรส กระเทียม หอมใหญ่ สับปะรด พริก และมะเขือเทศ จากนั้นใส่ซอสสามรสที่เราทำไว้ ส่วนวิธีทำซอสสามรสเข้าไปดูได้ในคลิปที่ผมเคยลงไว้นะครับ จากนั้นโรยผักชีเพิ่มความหอม จากนั้นผัดต่ออีกนิดนึง ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นตักใส่จานที่เราเตรียมไว้ ก็ประมาณนี้นะครับ ลองไปทำดูได้นะครับ สุดท้ายโรยผักชี เสร็จแล้วครับ นกกระทาสามรส พร้อมเสิร์ฟ